ถ้ารู้เทคนิคนี้ทำเงิน 3,000 เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เทคนิคนี้เนี่ยผมใช้มาประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับผมจะสรุปมาให้เป็นคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ คนที่อยู่ในตลาดนี้อยู่แล้วมาสักพักเนี่ยลองเอาเทคนิคนี้เนี่ยไปต่อยอดดูทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับผมถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยแล้วอยากให้ผมทำเทคนิคอะไรนะครับผมคอมเมนต์บอกผมได้เลย เดี๋ยวผมจะคัดคอมเมนต์ที่บอกเทคนิคนั้นเนี่ยเยอะที่สุดแล้วผมจะมาแบ่งปันเทคนิคนั้นๆเนาะว่าเทคนิคนั้นเนี่ยมันดียังไงแล้วก็ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับผมอยากรู้เทคนิคอะไรคอมเมนต์ได้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูคลิปกันต่อได้เลยครับ มาครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปเทรดจริงเนี่ยเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันก่อนดีกว่าครับการตั้งค่าเนี่ยเราจะตั้งค่าได้ทุกโบรกเกอร์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น iqoption quotex หรือ olymptrade เนี่ยเราสามารถตั้งค่ากราฟตามนี้ได้เลยนะครับหรือใครใช้โบรกเกอร์อื่นก็ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับสามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปอยู่นี้ได้เลยครับก็จะมีทั้งหมด3โบรกเกอร์เช่นกันครับ iqoption quotex แล้วก็ olymptrade ครับ ก็ทั้ง3โบรกเกอร์นี้เนี่ยถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับบางโบรกเกอร์ก็จะให้ดาวน์โหลดแอปนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น PC เนี่ยมันก็จะให้ใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านได้เลย เมื่อกรอกเสร็จปุ๊บมันก็จะให้เข้าไปสู่หน้าต่างการเทรดให้เราลองใช้บัญชีทดลองการเทรดกันก่อนนะครับถ้าเราถูกใจเนี่ยค่อยฝากเงินไปได้เลยนะครับมีทุกธนาคารไทยเลยนะครับโอเคครับมาเริ่มวิธีการตั้งค่ากันเลยดีกว่า วิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆครับเราจะตั้งค่ากราฟเนี่ยจากรูปแบบเส้นใช่ไหมครับเราจะตั้งค่าเป็นรูปแบบแท่งเทียนครับ แล้วก็ time frame เนี่ยเราจะตั้งค่าไปที่ 1 นาทีครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปที่ตัวชี้วัดด้านล่างสุดครับตัวชี้วัดเนี่ยเราจะตั้งค่าไปที่ moving average ครับแล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ย เป็นค่า 5 นะครับผมค่าเนี้ยตามปกติเลย SMA นะครับผมสีตามใจชอบ โอเคเราก็จะได้หน้าตากราฟประมาณนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเทรดเลยดีกว่าครับว่าการเทรดเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปไปก่อนนะครับผมแล้วผมจะมาอธิบายให้ทีหลังเนาะเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ไปดูคลิปกันก่อนได้เลยครับ มาเริ่มที่ออเดอร์แรกกันเลยครับเมื่อทุกคนดูคลิปจบแล้วเนี่ยผมจะมาอธิบายให้แบบนี้นะครับผมโอเค ออเดอร์แรกเนี่ยสังเกตว่าทำไมผมถึงกดขึ้นนะครับทั้งที่มันเป็นเทรนลงใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปคลิปก่อนเนี่ยถ้าเป็นเทรนลงเราจะต้องกดลงใช่ไหมครับแต่ตรงนี้เนี่ยกราฟมันกำลังจะกลับตัวขึ้นไปครับสังเกตดูครับผมว่ากราฟเนี่ยมันลงมาเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับเมื่อมันลงมาเยอะมากแล้วเนี่ยกราฟมักจะกลับตัวขึ้นไปเสมอครับแล้วจังหวะการกลับตัวนี้แหละเราจะหายังไงนะครับผมมาดูตรงนี้เลยมาการกลับตัวก็จะมีอยู่หลายๆแบบครับผมแบบแรกเนี่ยสังเกตดูว่ากราฟเนี่ย จะเป็นลักษณะก็คือเริ่มเป็นแท่งเขียวก่อนแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่บนเส้น SMA5 ถ้ากราฟอยู่บนเส้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อครับจังหวะตรงนี้แหละที่เราควรจะกดขึ้นแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมทำไมผมถึงกดตรงนี้ครับผมมาดูตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยกราฟขึ้นมาชนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมสังเกตว่ากราฟขึ้นมาชนปุ๊บแล้วมันก็เด้งกลับลงมาตรงนี้เนี่ยเราเลยมองว่ากราฟเนี่ยเฮ้ยมันจะลงมาต่อแบบตามเทรนหรือเปล่านะครับผมเทรนมันเป็นเทรนลงใช่ไหมแล้วคราวนี้มันชนแนวต้านปุ๊บมันก็ต้องลงต่อแต่คราวนี้มันชนปุ๊บมันลงต่อก็จริงครับแต่มันกลับขึ้นมาชนอีกรอบนึง สังเกตว่าตรงนี้เนี่ย เกิด PA กลืนกินครับ ถ้าหลายๆคนดูคลิปผมเนี่ยหรือไปศึกษาดูในเรื่องของ price action หรือพฤติกรรมแท่งเทียนเนี่ยจะรู้ว่าตรงนี้เนี่ยแท่งเขียวเนี่ยกินแท่งแดงแปลว่ากลืนกิน ถ้าแท่งเขียวกินแดงแปลว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ เมื่อเกิดแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะรอเส้น SMA5 เนี่ยโค้งขึ้นครับ ตรงนี้เส้นโค้งขึ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็รอกราฟอยู่บนเส้นอยู่บนเส้นเรียบร้อยแล้ว เราก็กดขึ้นได้เลยครับประมาณนี้ถ้าให้ดูแบบ advance ที่เรียนในคอร์สเรียนของผมเนี่ยหรือคอร์สเรียน LO9 นะครับผมขายของนิดนึงเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้น SR ครับหรือเส้นแนวรับแนวต้านเองกราฟขึ้นมาชนเสร็จปุ๊บลงกลับมาใหม่แล้วชนอีกรอบนึงแล้วก็ทะลุขึ้นไป เมื่อทะลุขึ้นไปแล้วเนี่ยเรามองว่ากราฟเนี่ย breakout ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับแปลว่ากราฟตรงนี้เนี่ยจากแนวต้านใช่ไหมผมกลายเป็นแนวรับเราก็รอกราฟย่อลงมาชิดเส้นมากที่สุดแล้วก็กดขึ้นได้เลยตรงนี้เนี่ยมองได้2แบบนะครับผมแบบแรกเนี่ยก็คือเป็น PA คืนกินนะครับผมเมื่อเกิดกินกินแล้วเนี่ยเราจะรอเส้น SMA เนี่ยโค้งขึ้นเมื่อเส้น SMA โค้งขึ้นไปแล้วเราจะรอกราฟอยู่บนเส้นตอนนี้เนี่ยกราฟอยู่บนเส้นไปแล้วละ เราก็สามารถกดขึ้นได้เลยประมาณนี้หรือจะมองเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ตรงนี้นะครับผมเป็นแนวต้านกราฟชนปุ๊บลงมา แล้วก็ชนไปใหม่ทะลุขึ้นไปแล้วรอกลับลงมาชิดเส้นมากที่สุดแล้วก็กดขึ้น แต่นะครับผมแต่เราจะใช้2อย่างรวมกันเลยก็ได้ครับผมหรือจะใช้อย่างเดียวก็ได้ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะผมเพราะว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยถ้าเรามัวแต่แบบหาหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กดเลยก็ได้เราอาจจะแบบตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้ปุ๊บอ้าวกราฟไปแล้วประมาณนี้ครับผมลองไปฝึกฝนกันดูเนาะไปดูออเดอร์ถัดไปได้เลยครับ มาต่อออเดอร์ที่ 2 กันเลยครับ ออเดอร์นี้เนี่ยสังเกตดูว่ากราฟเนี่ยจะเป็นลักษณะของเทรนขึ้นนะครับผมดูรูปล่างๆดีเนาะ ถ้าใครดูคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นลักษณะของเทรนขึ้นชัดเจนเลย เมื่อเป็นเทรนขึ้นเราก็ต้องกดขึ้นใช่ไหมครับ แต่จังหวะกดขึ้นนี้เนี่ยเราจะเข้าตรงไหนดีให้มันปลอดภัยมากที่สุดนะครับผมมาดูตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับผมเป็นลักษณะของเทรนขึ้นเราซูมมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยกราฟเป็นเส้น trend line ใช่ไหมผมตรงนี้ กราฟชนเส้น trend line เสร็จปุ๊บเนี่ย เกิดแท่งเขียว 1 แท่ง 2 แท่งเรามองเลยว่ากราฟเนี่ยขึ้นไปต่ออย่างแน่นอน เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรอเส้น SMA เนี่ยโค้งขึ้นตามนะครับเผอิญว่าแท่งนี้เนี่ย เราไม่ทันนะครับผมอาจจะ ไปดูคู่อื่นก่อนไม่ทันเนี่ยกลับมาดูใหม่ปุ๊บตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ทันแล้วเราจะรอปิดแท่งนะครับผมเมื่อปิดแท่งแล้วเนี่ยเส้นโค้งขึ้นปั๊บแบบนี้เราสามารถกดขึ้นต่อได้เลยครับผมโดยการรอกราฟย่อลงมาชิดเส้นมากที่สุดแต่ตรงนี้เนี่ยผมพลาดนิดนึงก็คือว่าผมเนี่ยได้จังหวะที่ปลายไปนิดนึงนะครับผมถ้าเราได้จังหวะด้านล่างเนี่ยจะถือว่าดีมากๆไปดูออเดอร์ถัดไปกันต่อครับ มาต่อออเดอร์นี้ครับออเดอร์นี้เนี่ยสังเกตดูว่ากราฟเนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือ sideway ครับก็คือวิ่งแบบ ขึ้นลงขึ้นลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะรอยังไงนะครับผมมาดูตรงนี้เลยกราฟ sideway เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่จะลงใช่ไหมครับแล้วก็จังหวะขึ้นใช่ไหมผมจังหวะที่ขึ้นเนี่ยแล้วมันจะลงเนี่ยเราจะรอแท่งแดงครับผมหลายๆแท่งหน่อยสัก1แท่ง2แท่ง3แท่งประมาณนี้นะครับผมหรือเราจะรอกราฟเนี่ยอยู่ใต้เส้น SMA 5 เมื่อกราฟอยู่ใต้เส้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็หาจังหวะกดลงได้เลยครับ มาต่อออเดอร์สุดท้ายเลยครับออเดอร์นี้บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้นครับเพราะว่า100เหรียญเนี่ยบอกเลยว่าถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตามกันอีกหลายวันเลยครับตรงนี้เนี่ยนะครับผมที่ผมมั่นใจที่จะกดขึ้นเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเทรนขึ้นแล้วก็มีโมเมนตัมขาขึ้นครับโมเมนตัมก็คือผมจะคุยกันในกลุ่มว่าโมเมนตัมขาขึ้นก็คือกราฟมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนั่นเองครับถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านี้เนี่ยแนะนำให้เราดูท้ายคลิปเลยเนาะขายของนิดนึงนะครับก็ท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะมีคอร์สราคาพิเศษให้ทุกคนนะครับผมรอดูท้ายคลิปได้เลยตรงนี้นะครับผมสังเกตดูว่ากราฟเนี่ยจะเป็นเทรนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมกราฟเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราจะรอจังหวะที่กราฟเนี่ยย่อลงมาชิดเส้นมากที่สุดสังเกตว่าทำไมผมต้องรอกราฟย่อชิดเส้นมากที่สุดมาดูตรงนี้ครับถ้ากราฟขึ้นมาปุ๊บนะครับผมมันจะพักตัวก่อนแล้วก็ขึ้นไปใหม่ปุ๊บแบบนี้แล้วก็พักตัวก่อนแล้วก็ขึ้นไปใหม่ พักตัวขึ้นไปใหม่ ประมาณนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับสังเกตดูดีๆเนาะพักขึ้นไปใหม่พักขึ้นไปใหม่ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะไม่เข้านะผมเพราะว่าตรงนี้นะมันขึ้นเยอะแล้วมันพักแล้วใช่ไหมครับแต่ที่ผมยังจะกดขึ้นต่ออยู่เนี่ยเพราะว่าตรงนี้เนี่ย เป็นแรงซื้อเข้ามากระทำครับสังเกตดูว่ากราฟเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามากระทำยังไงนะครับผมสังเกตว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยมีไส้อยู่ด้านล่างเยอะนะครับผมถ้ามีไส้อยู่ด้านล่างเนี่ยแปลว่ากราฟมีแรงซื้อเข้ามากระทำกราฟมันเคยลงมาปุ๊บแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปใหม่ปุ๊บแบบนี้แล้วก็ปิด กราฟเคยลงมาแล้วก็พุ่งกลับขึ้นไปใหม่แล้วก็ปิดแบบนี้เนี่ยกราฟมีแรงซื้อเข้ามากระทำแปลว่าออเดอร์นี้เนี่ยก็จะเข้าออเดอร์ด้วย1เทรนขึ้น2กราฟเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาทำ3รอเส้น SMA คงขึ้นแล้วก็กดขึ้นได้เลยประมาณนี้ครับผมทั้ง4ออเดอร์นี้เนี่ยก็เข้าด้วย เทคนิค SMA 5 แล้วก็เทคนิคแนวรับแนวต้านทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าใครอยากดูเทคนิคอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเทคนิคนั้นๆเนี่ยมันดียังไงหรือไม่ดียังไงนะครับผมโอเคคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจะไปศึกษาดูให้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าใครอยากรู้ลึกมากกว่านี้เนี่ยดูในช่องของเราเนี่ยมีเพียบเลยนะครับผมมีหลากหลายร้อยคลิปเลยไม่ว่าจะเป็นผมและโค้ชกัปเตอร์เนี่ย ได้ลงไว้เยอะแล้วนะครับผมหรือถ้าใครอยากเรียนทางลัดจริงๆเนี่ยแบบลัดมากๆเลยเนี่ยก็สามารถรอดูท้ายคลิปหรือรอดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมีคอร์สเรียนแบบ VIP นะครับผมก็สามารถทัก add ไลน์ number 9 option ไปได้เลยนะครับผมแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะครับผมลองไปทักสอบถามได้เลยว่าเดือนนี้เนี่ยราคาคอร์สเรียนเท่าไหร่นะครับมีคอร์สเรียนอะไรบ้าง ทักไปสอบถามได้เลย at number 9 option การเรียนเนี่ยก็จะเป็นแบบชั้น3เลเวลครับผมก็คือเลเวลที่1เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพื้นฐานในเรื่องของแท่งเทียนนะครับผมเลเวลที่2ก็จะเป็นในเรื่องของ trend line นะครับเลเวลที่3ก็จะเป็นในเรื่องของ indicator นะครับผมต่างๆ price action เนาะก็3เลเวลนี้เนี่ยก็หลากหลายร้อยนาทีเลย แล้วก็มีแบบทดสอบให้ทำด้วยนะครับผมถ้าทำผ่านทั้ง3เลเวลแล้วเนี่ยก็จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม VIP Signal ครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะฝึกเทรดไปด้วยกันเนาะมีทั้งหมด300กว่าคนเนี่ยก็จะฝึกเทรดด้วยกันประมาณ3ทุ่มทุกๆวันนะครับผมถ้าสนใจเนี่ยอยากฝึกกับผมฝึกกับโค้ชคอปเตอร์เนี่ยก็สามารถทัก add ไลน์ number9option ของเรามาได้เลยครับผมยินดีต้อนรับครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณมากครับ